พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระภูมิศาสตร์
การเปลี่ยนแปลงและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัด เรามาดูการตั้งถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐานกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมย่อมส่งผลต่อการตั้งถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐาน และการดำเนินชีวิตของผู้คนในพื้นที่ ดังนี้นะครับ มาดูการตั้งถิ่นฐานกันนะครับ สิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ และมีทรัพยากรธรรมชาติที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกัน จนเกิดเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีสาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ต่อไปการย้ายถิ่นฐานนะครับ การย้ายถิ่นฐานหมายถึงการเคลื่อนย้ายทางประชากรจากพื้นที่หนึ่งไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่ง การเคลื่อนย้ายประชากรเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในชุมชน ในแต่ละจังหวัดมักประสบปัญหาความหนาแน่นของประชากรในเมือง และความบางเบาของประชากรในชนบท โดยสาเหตุสำคัญของการเคลื่อนย้าย คือการไปหางานทำเพื่อสร้างรายได้ที่ดีกว่า ต่อไปเรามาดูปัญหาที่เกิดจากการย้ายถิ่นฐานกันบ้างนะครับ การย้ายเข้าเมืองทำให้เกิดปัญหาชุมชนแออัด ที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอ เกิดปัญหาสังคม เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาสารเสพติดนะครับ การย้ายออกจากพื้นที่ชนบททำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน พื้นที่ทำกินเกิดการว่างเปล่า การแก้ปัญหาการเคลื่อนย้ายประชากรสามารถทำได้ดังนี้นะครับ การสร้างงานในชนบทเพื่อให้ชาวบ้านมีงานทำและมีรายได้ ปรับปรุงคุณภาพการศึกษาในชนบทให้เท่าเทียมกับในเมือง สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ปลูกฝังทัศนคติการรักถิ่นฐานบ้านเกิด เห็นคุณค่าของพื้นที่ชนบทนะครับ